สวัสดีครับพบบอยสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับบอยจะพามาดูรถที่แบบถูกมากๆนะครับ ถูกจริงๆนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม แต่ว่าจด สิบสี่ นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็น Honda City นะครับปี สองพันสิบสาม แต่จด สิบสี่ นะครับลูกค้านะฮะรถคันนี้เป็นโฉมตัวเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะถ้าลูกค้าคนไหนได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับนี่คือเป็นกระจังหน้าโครเมียมของเจ้าตัว Honda City คันนี้นะครับ อ่ามาพร้อมกับไฟนะครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับเป็นล้อแม็กอลอยของโรงงานเลยนะครับ ดูฮะลูกค้าดูยางนะครับคือดอกแน่นๆนะครับเป็นยางปี สองพันสิบเก้า คือเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะครับ มาดูกันตรงนี้หน่อยครับอันนี้จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับลูกค้ามือจับแบบโครเมียมนะแล้วเดี๋ยวพามาดูด้านหลังอีกหน่อยครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟท้ายนะครับแล้วก็มีตา Honda รถคันนี้จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยเดี๋ยวมาดูภายในห้องสัมภาระหน่อยครับอันนี้ก็คือห้องสัมภาระของตัว Honda City นะครับผม จะก็ก็จะมีนะครับเป็นยางอะไหล่เนาะแล้วก็จะมีแม่แรงเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยครับผมอันนี้ก็คือภายในของ Honda City นะครับ สองพันสิบสาม นั่นเอง อ่ะลูกค้าฟังเสียงเครื่องคือแบบ เบามากๆนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ที่แบบคุ้มมากๆนะครับลูกค้า รถปี สองพันสิบสาม นะเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมาพร้อมกับระบบ Paddle Shift นั่นเองนะครับคอนโซลก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับเบาะหนังก็เป็นเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ จะมีหน้าจอ เจ็ดจุดห้า นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นะครับลูกค้านี่มีกล้องถอยหลังด้วย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับผม ก็คือบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยใครได้ไปคือคุ้มมากๆนะวันนี้บอยมาจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับอ่ะให้ดูห้องเครื่องรถ Honda City คันนี้หน่อยเลย ก็คือเป็น Honda เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเป็นเครื่อง วี เทค นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะก็คือให้ดูตัวน็อตนะครับไม่เคยขันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้หรือกลับใหม่มาแน่นอนนะครับถ้ามีบอยยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นรถคันนี้หน่อยครับผม เจ้าตัวนี้นะครับราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในเฉพาะคลิปนี้นะครับเฉพาะคลิปนี้บอยเอามาขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดหรอกครับทุกท่าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า นะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกบอยสามเหลี่ยมออโต้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้บอยด้วยกันนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ